มื้อนี้มึงบ่ไปขายผ้าช่วยลูกน้องมึงติตั้ม ฮะ มึงบ่ไปขายผ้าช่วยลูกน้องติ
ผมว่ามันบ่ได้ขาย
ว่า ทุนได้บ่บ่ทุน
โอ้มันได้ทุกมื้อ แต่ แต่บักเติ้น ขายไว้เลย
อืม
สี่พันก็หลุดจม มันบ่ขายเลย อันนี้เขาบ่ให้จ่ายเลย
ขายบ่ได้เนาะ ตัวมันน่ะ สี่พันบัดน่ะค่าที่
แค่นั้นล่ะ
ตัวมันนี่
ค่าที่สี่พันอ่ะ มันสิขายได้ติ
อืม
เวลา วันที่สิบ สิบสองเนี่ยมันไปขายตลาดที่เวเขา มันน่ะ อันเถ้าแก่มันที่ว่าอยู่เจ้าของชีวิต วันแรก สามพันห้า ซื้อของมา บ่ได้จักอย่างเลย
เอ้าเป็นหยัง
บ่มีคนซื้อ
อืม
อันนี้ค่าที่สี่พันอ๋อ ก็เสีย
สี่พันก็ค่าของอีกสามพันห้า
แม่น มื้อแรก
หาจม
เนี่ยจมก็เนี่ยไม่มี
โอ้ตัวมันเนาะ
ก็เลย บักเติ้นตะบักเติ้นตะขายเลย ก็ละมันไปขายอยู่หม้องเก่าหน้าเซเว่น หน้าศาล วันที่สอง เพราะว่างานงิ้วจบ ได้ขาย
อืม
สิว่าไง ขายบ่ได้ก็บ่ขายตั่ว
เออไม่ก็อยู่บ้านเฉย
แม่น
ๆตัวมันนี่หรอก ลูกสาวเด้ อืมเป็นลูกสาวบ่
น้องชาย <laughs> เอ้ามันน่ะเอ็นว่า น้องก็ก็บอกน้องเนาะ
น้อง ไปไสห้ามเอิ้นพี่ติเอิ้นน้องโอ้มึง
แม่น ห้ามเรียกพ่อ
เรียก
เรียกพี่ได้ไหม
เรียกพี่
นี่น่ะพ่อโอ้โหลูกก็มี อ่ะ หรือว่า ก็บอกว่าไปไสต้องเรียกพี่สาว เรียกพี่ได้ไหม อยากเรียกลุง
กวนตีนกูอีกแล้วบักเนี่ย
โอ้ผมฟังเพลง เรียกเรียกพี่ได้ไหม
มันได้จักโลนี่ต่ำ พอ พอโลไป
บ่ บ่ฉีดไปเนี่ยซั่นน่ะ ไปมา นอนนี่ก็บอกตัวบอกว่ามันนอนมันนอน มันนอนพักฟื้น
อืม
มานอนบรรยากาศ พรุ่งนี้ไปทำงานเลยมานอนบรรยากาศ นอนเล่นเออ พักเหนื่อยไหม อย่างนั้นยังไงก็ต้องหยุด หาบรรยากาศเย็นๆ แต่พยายาม หนองเรือ แค่นั้นแหละ
อากาศสิดีวะ มีหม้องนั่งบ่ต้อง บ่ต้องไป
มีอยู่ประกาศกันเปล่า นั่ง ไปก็คืออันนี้ เดี๋ยว ลมแห้งลมแห้ง ไม่ขอ เดี๋ยว แม่ครับ อันนี้ พักไปว่า ว่าอะไรว่าไม่
โอเคบักต่อไปแล้วได้สิบโมงหา หาหาเด้อ เราจะมาจักโมง มันไปเอาเขา ประเทศใดถามมันเด้อ
ว่า เดี๋ยวซื้อไว้แล้วเดี๋ยวมันยังไม่เอาซื้อไว้
ซึ่งมันไม่ขายเลย
โอ้ย ไว้ซื้อขึ้น เจ้าเอาผ้าหัวก็ตู้เอง ว่าจะเอาเงินไหนไปโอ้ยหาเงินไหนไปเตียงนะ
อืม
นอนนอนเองนอนไปเลย นอนเด่นพัทยาเนี่ย
เบิดมื้อเนาะอากาศดีๆนอน
โอ้ไม่อยากเลยอี
จ้างมานอนเด้อ ได้ปลาพร้อม ตอนหลังมามันมีแต่ขี้นกพวก
บ้านเมียเขาอะ
สูงบ่ไปทางพุ่นนะเบิ่งแหน่
อ่ะ
ทางพุ่นมันมีเปลนอนพร้อม
เดี๋ยวเพิ่นเอาเพิ่นไอ้อยู่บ่คือเขาบ่เขา ก็บ่เดียว
ทาง ทางพุ่นไปไหนตอบบ่ทางพุ่น
ตก
เอาไปทางพุ่นบ่
แต่ว่า เอา หมดมือก็บ่ได้
ไปหยังทางพุ่น
บ่รู้ว่า นี่ทางผมเดี๋ยวแต่ละนี่ ผมมาหากินผมก็เอา
ทางนี้เหรอ
ปลานิลอย่างเดียว ได้เข้าบ้าน
อืม
แต่ไปนั่งฟังผู้นี้ ก็มาตั้งหกโมง
แต่บ่
อยากอยากได้ไปไง
แต่ก่อนบ่มีตอนนี้มันบ่มีคนเลยเนาะ แต่ก่อนมีคนมาตกตรงนี้บ่มีคนมาตก
อันไม่มีอิหยังนี่ คน คนนี่หยัง
หมา
เจ้าเว้าเองเด้อข้อยบ่ได้เว้าเด้อ
คนกับหมา อันนี้คนอันหมา แม่นบ่ แม่นบ่
เอาบ่
อืม
ก็ย่างแหน่พู้นล่ะย่างไปเบิ่ง
อืม
งัวเบิ่งงัวเบิ่งควายพู้นล่ะ ทั้ง
อืม
เป็ด
กูสิ
ทั้งเป็ดใหญ่ทั้งมีมีหมา
บ่บ่ กูขี้คร้านย่าง
นี่แหละเพราะว่า
หรือเปลี่ยน อันนี้เออ
ว่ามันแต่แหมมันแดกดอกหลายมันไปแล้วบ่ได้ <laughs> เอาบางทีเปรียบเทียบนี่ อยากมาพัทพัทยากับมาที่นี่มามาปุ๊บมาว่าเดี๋ยว กูกูอู้ให้นอนนี่พร้อมนี่ เอ้ไปเบิ่งดู ถ่ายหอยอูดู เนี่ย ต้นมะพร้าวพร้อม ลิงลิงก็นอนพอลิง
ปวดหัวว่าซั่น
ว่าว่าถีบตัวงามได้ เอาวะ เปิดหัวดู ไปเฮ็ดหยังมาไว้ก็แล้วแต่เด้อ อย่ามาแย่อย่ามาแห่ ลิงแห่ไม่รู้ <laughs> บ่กลัวกลางด้านเลยเออบ่กลัวหาท่าน
เฮ้ยติงแล้วติงแล้วติงแล้ว
ลมพัด นั่นเออบ่บ่มีเสียงเพลงยังจะมากวนตีนนี่ บอกนะอย่ามาถูหน้าถูหลังเป็นหนู้
โอ ย หิวข้าวเด้
นี่ขอไปเอาเอา เฮ้ย กินลำดีกว่า
เบิ่งกับข้าวก่อน อันไหนกูกินได้กินกินบ่ได้กูบ่กินไง
ไปซื้อรถอันนี้เป็นขายของเอง
ขายแบบใด อาหารตาม
เอาขายถูกโต๊ะเจ้าเจ้ากินให้กินเลย
กูไปเอาเงินมาวะ
ก๋วยเตี๋ยวตั้ง
โอ้ยกูกินบ่ได้ตัวนั้น
กินได้ฉี่
แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่กูกินแล้วเนี่ยโอ้ย ได้อยู่ก๋วยเตี๋ยวนี่
เขาก็ไปทางเพิ่นอยากกินก็จ่ายเงินเพิ่นพร้อมตัว
บ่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 